ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ฟาบิโอ ควาทาโร หัวหอกของยามาฮ่ากับการแข่งขันในรายการ MotoGP ออกมาเปิดเผยนะครับว่าที่ผ่านมากว่าครึ่งฤดูกาลแล้วกับผลงานที่สุดตกต่ำของแชมป์โลกคนนี้ และเป็นเวลา สองถึงสาม ปีมาแล้วนะครับที่ยามาฮ่ายังขาดการพัฒนาศักยภาพให้กับ เอ็ม วัน ตัวแข่งของยามาฮ่าเอง เป็นการออกมาบ่นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบและเป็นการบ่นด้วยความเหน็ดเหนื่อยใจนะครับสำหรับแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสคนนี้ และถ้าพูดไปแล้วมันก็น่าเหนื่อยใจเช่นเดียวกันกับฟาบิโอนะครับถึงความมั่นใจของทางยามาฮ่าที่มีต่อ เอ็ม วัน กับศักยภาพในเมื่อก่อนที่ เอ็ม วัน นั้นเคยคว้าชัยชนะหรือว่าคว้าแชมป์โลกมาได้ แต่ก็ยังมั่นใจนะครับว่าศักยภาพในเมื่อก่อนนั้นมันยังใช้ต่อสู้กับการแข่งขันในรายการ MotoGP ในปัจจุบันนี้ได้อยู่ และแน่นอนครับว่าผลกระทบทั้งหมดนั้นมันคือข่าวร้ายและมันคือผลงานที่สุดตกต่ำของฟาบิโอ ควาทาราโร อันที่จริงแล้วดูจากผลงานในปัจจุบันก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าศักยภาพในเมื่อก่อนที่ เอ็ม วัน เคยคว้าชัยชนะและในปัจจุบันมันคือการขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นผลกระทบอย่างมากเลยนะครับในการทำผลงาน และมันก็ไม่น่าจะปล่อยเอาไว้นานนะครับ เพราะว่าดูจากรถจากทางฝั่งยุโรปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทีม เค ที เอ็ม ทางดูคาติ แม้กระทั่งทีม เอพิเลียนะครับที่เคยมีผลงานที่ย่ำแย่ตลอดในยุคที่รถญี่ปุ่นนั้นสามารถทำผลงานได้ แต่ปัจจุบันนี้นะครับเราจะไม่สามารถมองข้ามผลงานของรถจากทางฝั่งยุโรปได้เลยนะครับ เพราะว่ารถจากทางฝั่งยุโรปเหล่านี้เนี่ยก็สามารถพัฒนาผลงานและมีรถที่ดี บางค่ายนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ดีที่สุดของยุคใน MotoGP ปัจจุบันนี้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับ ฟาบิโอ ควาทาราโร นั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกไว้ว่าหากทุกคนมองย้อนกลับไปรถจากทางฝั่งยุโรปจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ารถจากทางฝั่งยุโรปนั้นมันมีการพัฒนาที่ดีนะครับและมีการพัฒนาที่ต่อเนื่อง ซึ่งมันทำให้เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับการแข่งขันในรายการ MotoGP ในปัจจุบันนี้นะครับเมื่อก่อนนี้การทำผลงานในรายการ MotoGP มันอาจจะเป็นยุคของรถจากทางฝั่งญี่ปุ่นแต่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามครับ สถานการณ์นั้นมันได้พลิกผันเป็นที่เรียบร้อยครับ ยิ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับรถของ Yamaha มันเหมือนกับผมนั้นลงแข่งด้วยรถที่เป็นเวอร์ชั่นของฮอร์เฮ โรเรนโซในปี สองพันสิบห้า เลยครับ มันดูเป็นศักยภาพที่ล้าสมัยมากๆเลยครับ และถ้าหากว่าจะพูดถึงประสบการณ์ในการลงทำการแข่งขันในรายการ MotoGP ประสบการณ์ที่ผมมีนั้นมันอาจจะไม่เทียบเท่ากับนักแข่งคนเก่าๆ แต่ผมก็สามารถมีประสบการณ์ที่คนเก่าๆนั้นไม่สามารถทำได้เหมือนกันครับ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน หรือว่าเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับ รายการ MotoGP มีโปรแกรมการทดสอบอย่างเป็นทางการนะครับที่สนามมิซาโน และจากการคาดเดาของผมมันคงไม่มีอะไรต่างไปจากเดิมครับ หมายถึงการพัฒนาชิ้นส่วนรวมไปถึงการพัฒนาอะไหล่และรวมไปถึงการพัฒนาเวลาที่ผมสามารถทำได้ต่อรอบ แต่ไม่ว่ายังไงผมก็ยังคงต้องสู้ เพราะมันคืออาชีพของผม และผมจะต้องเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ และเท่าที่ เอ็ม วัน คันนี้จะทำได้ครับ และถ้าได้ฟังจากการสัมภาษณ์ของฟาบิโอในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา ก็จะเห็นเลยนะครับว่าการสัมภาษณ์ของฟาบิโอนั้น ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ในรูปแบบเดียวกัน และเนื้อหาก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ยังเน้นเรื่องในการพัฒนา เอ็ม วัน และ สองถึงสาม ปีมาแล้วนะครับที่ เอ็ม วัน นั้นยังขาดการพัฒนา และถ้าถามว่าผู้บริหารอย่างลินจาวิสยอดบอสของยามาฮ่าจากทางฝั่งยุโรปนั้นทราบเรื่องไหม แน่นอนครับ ผมคิดว่าเขาก็คงจะรู้เรื่องและติดตามข่าวสารหรือว่าการให้สัมภาษณ์ของฟาบิโออยู่แล้ว แต่อย่างที่เราทราบกันนะครับผู้บริหารจากทางฝั่งยุโรปอย่างลินจาวิสก็ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีผู้บริหารจากทางฝั่งญี่ปุ่นนั้นคุมบังเหียนอีกทีหนึ่งนะครับ และผู้บริหารจากทางฝั่งญี่ปุ่นนั่นเองครับ เป็นคนที่คอยตัดสินใจนะครับ ว่าจะมีการพัฒนามากน้อยเพียงใด และทิศทางในการพัฒนาจะเป็นไปอย่างไรนะครับ จะเป็นไปแค่ไหนได้บ้าง และมันก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจจากทางผู้บริหารฝั่งญี่ปุ่นนั่นเองครับ และอย่างที่ฟาบิโอนั้นเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับว่าผู้บริหารจากทางฝั่งญี่ปุ่นนั้นมั่นใจกับศักยภาพของ เอ็ม วัน ที่มีมาช้านาน และก็มีมากกว่าภาพสะท้อนที่เห็นในปัจจุบันกับผลงานอีกด้วยนะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ